ท่านโจ้ ท่านโจ้จะเป็นโจ๊กแล้วเนี่ยอ่ะทุกคนดูผมดูตัวอย่างใครยื่นก่อนนำหนึ่งเก้าดูหลักจิตวิทยา ฮัลโหลตามอง มือไม่ค่อยหลัง ตามองตัวตรงไม่โค้ง ตัวตรงฮัลโหล nice to meet you ยื่นก่อน ตา ตาเห็นไหมสำคัญมากนะ ดูดีไหม ตัวตรงสง่างามจะไม่มาโค้งนะสากลจะตรงเคลียร์ หัวหน้ากลุ่มเดินมาหนึ่งเก้า ทบทวนตั้งแต่ไหว้จนถึงจับมือกับสมาชิกเอาให้เป๊ะเชิญ ไหว้โค้งถอนสายบัววันทยาหับ
ไหว้ของเรานะครับ
จับมือเอาให้เป๊ะ
มือ มือแบนนะครับผมแล้วก็ที่ แล้วเราใช้แค่นิ้วชี้เนี่ยกดที่จมูก เล็กน้อยโอเครองเท้า
นาตานี่สำคัญมากไม่ใช่ก้มหน้าอย่างเดียวนะตาต้องมอง ยื่นก่อนดูมี power กว่า ครบห้าคนแล้วกลับเข้าที่ เคลียร์ ตัวแทนทั้งหมดยืน เชิญกลางห้องไปเลยครับยื่นก่อนได้เปรียบ ตัวตรงตัวตรงเดินหาเลยครับเดินหาเลยเดินไม่เกี่ยวไปข้างหน้านู่นสมาชิกเนี่ย ท่านต้องสาธิตให้อย่าไปยุ่งกับคนในที่ในแถวไปยืนนู่นน่ะไปอย่าไปยุ่งกับคนในแถว ท่านมาทักกันเองตัวแทนกลุ่มเออ เขากำลังดูท่านอยู่ตามองตาอย่าไปยุ่งในแถว เออ
อย่าก้มอย่าก้ม
อ่ะยังไปอีก
แมองตามองตา
โอ้ตายเออ เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออดูดีดูดีอ่าดูมีสติมีสติอ่าอย่าเกินห้าวิเออโอเคเออ อ่าครบยังครบแล้วกลับอันมาไหว้กันแล้ว บอกให้ทักทายแบบสากลครบยังครบแล้วกลับอ่าเชิญเชิญเชิญอ่ะปรบมือหน่อยครับ เห็นไหมกว่าจะปั้นคนได้แต่ละ